สวัสดีผมตอนนี้เราเดินทางกันมาที่ EP ที่ 6 นะครับ คือตัว V นะครับผมตัวนี้ก็ กล่องเหมือนเดิมนะผมด้านข้างตัวนี้ก็เป็นตัวรองสุดท้ายนะครับผมนี่ แล้วก็ท่าทางในกล่องแบบนี้เดี๋ยวดูการ์ดอีกรอบหนึ่งครับท่าทางจะเป็นแบบไหนนะครับผมแต่ว่าท่าทาง figure ตรงนี้มันจะเหมือนกับชี้มือลงไปด้านล่างนะครับ กล่องเหมือนเดิมด้านข้างก็มี QR code แบบนี้สามารถสแกนเล่นเกมได้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมมาแกะกันดีกว่านะครับ แกะออกมาก็ด้านในก็จะมีการ์ดมาแบบนี้ครับผมนี่ท่าการ์ดก็จะเป็นท่าเหมือน ชูมือขึ้นมานะครับผมแล้วก็ชี้นิ้ว ด้านหลังนี่ พอเราแกะออกมาแล้วนี่ครับ ตัวนี้ก็ดูดีนะผม figure ดูดีนะผมหน้าตาดูดีเหมือนเดิมนะผมเสื้อผ้าดูดีนะผมมีการแยกแต่ว่า อาจจะลงสีไม่ครบบริเวณแขนเสื้อนะผม นิ้วก็มีร่องรอย นิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็นิ้วถือว่าครบนะครับผม ตรงนี้ยิ่งเห็นชัดเจนแต่ว่าตรงนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผมแต่ว่าถือได้ว่าครบนะครับ ส่วนกางเกงนะครับมีการลงสีเลอะบ้างเล็กน้อยนะผม รองเท้าไม่มีสีเหมือนเดิมนะผมฐานสีขาว หัวตัวนี้ก็หมุนได้แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยรายละเอียด detail ต้องบอกว่า ตัวนี้คือดวงตาจะไม่เหมือนตัวอื่นนะจะมีเหมือนขนตาด้านล่างครับตัวอื่นเนี่ย จะไม่มีขนตานะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะมีขนตาด้านล่างแบบนี้ หน้ากล่อง นี่กล่องตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะผม เอาจริงๆนะผมอยากได้แบบท่าทางเหมือน ตัวการ์ดมากกว่านะครับถ้าแบบ ทำท่าทางเหมือนตัวการ์ดเนี่ย figure จะดูสวยงามดูแบบน่ารักมากกว่านี้ครับอย่างเช่นตัวนี้ จะเป็นท่าแบบนี้แต่ว่าได้มาจะเป็นท่าแบบนี้ครับจะคนละท่ากันนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ ยิงแบบแตกต่างชัดเจนนะครับในการ์ดเนี่ยจะยกมือขึ้นมาสองข้างแต่ว่าตัวนี้จะแนบแล้วก็ชูมือลงไปด้านล่างนะครับผม ถือได้ว่าไม่ค่อยตรงแต่ถ้าทำแบบตรงแบบตัวของการ์ดเนี่ย ผมคิดว่ามันดูแบบดูน่ารักดูเท่ไปอีกแบบแต่นี้มันดูแบบเฉยๆนะครับผมโอเคประมาณนี้คลิปนี้ก็เป็นตัวที่6นะผมใครเก็บมาแล้วก็สัปดาห์ที่3ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปลุ้นกันที่สัปดาห์ที่4นะผม สัปดาห์ที่4เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะควบ นะผมจะควบ2คอลเลคชันหรือเปล่านะผมเดี๋ยวมาคอยติดตามในศุกร์หน้าละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY นะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าตอนนี้ก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าไว้เจอกันครับสวัสดีครับ